Good morning เช้าวันที่ 24 เมษา พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาโชว์แล้ว เห็นแล้ว แล้วก็กำลังจะไปแล้ว <laughs> ลาวฟ้าว ลาวฟ้าว วันนี้อากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว ทุ่งหญ้ากำลังจะเขียวกลายเป็นสีขาว เต็มไปด้วยเกล็ดหิมะ <laughs> เกล็ดอีหยังนะ เขาเอิ้นอีหยังนะ แม่คะนึงเด้อ <laughs> กลับมาหนาวอีกแล้วอะ ตื่นมาก็ -5 -6 อะ พระอาทิตย์ดวงโตก็กำลังจะกลับไปนอนเหมือนเดิมเช่นเคย เสียงนกเสียงกาก็ยังแจ้วแจ้วแจ้วอยู่ แต่ไม่เยอะ ก็คงหนาวคือเฮาเนี่ยเนาะ นี่คือบรรยากาศ หรือว่าเป็นปรากฏการณ์ของเดือนเมษา ที่แต่ละปีก็ไม่น่าจะแตกต่างกัน ก็จะประมาณนี้แหละ ท้องฟ้าก็จะแบบอึมครึมเป็นสลัวสลัว เมษาพิศวง สายๆ มากะบ่ฝนกะลม แต่ที่มันบ่หายไปเลยก็คือหนาว หนาวแบบ หนาวหน้า หน้าฮ้าว <laughs> หน้าฮ้าว หน้าแตก หนาวเป็นหนาว เขาเอิ้นหนาวหยังนะ หนาวมาจากลมพัดมาจากฝั่งทะเลอะ ฝั่งของฟินแลนด์ ถ้าฝั่งของนอร์เวย์อะ หน้าจะบ่ตึงอะ เวลาเฮาออกไปอะ เปิดหน้าต่างออกมาจั่งซี้อะ เฮาจะรู้สึกเลยว่าหน้าเฮาตึงอะ นี่คือลมที่มันพัดมาจากทางทะเล ก็คือทางฟินแลนด์ แต่ถ้าพัดมาจากทางนอร์เวย์ หรือว่าทางใต้มาจากเดนมาร์กจั่งซี้ บ่ เนี่ย ความรู้สึกใบหน้าเฮาจะถืกลมก็ลมก็ลมธรรมดา อิหยังประมาณนี้ เอาบรรยากาศยามเช้าวันที่ 24 เมษา 6 โมงเช้ามาฝาก ประมาณนี้ กลับมาหนาวเหมือนเดิมเช่นเคย นี่คือปรากฏการณ์ของเมษา